จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนวันนี้ที่อุดร
ใส่เลยปะใส่เลยเหรอ
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เห็ดก่อนไหมหรือว่าอะไร
ใส่ผักลงไปก่อน เนื้ออย่าใส่นานเดี๋ยวมันแข็ง
ผักใส่หมดเลยเหรอ ใส่หมดเลยปะ
เออใส่ไปเลยทีเดียว
ก่อน
เอาเห็ดใส่ลงไปด้วย นี่ นี่
เอา
จิ้มจุ่มไม่ได้กินนานมากแล้ว
ปิดก่อนไหมแล้วไงต่อเนี่ย
เออเออเต้าหู้เต้าหู้ใส่เต้าหู้ไปก่อน
ใส่เลยเหรอ
เออเต้าหู้ก่อน
จะไม่เละหรอ
ไม่เออ เอ้ยต้มต้มอะไรมันก็อร่อย
ยังไม่สุกเลยน้ำอ่ะ น้ำมันร้อนมากชิมหน่อยเดี๋ยว
อันแค่นี้ก่อนก็ได้
ไม่ร้อน รอก่อนครับรอก่อน เดี๋ยวสิ
ได้ดิ ได้ไหม
จิ้มจุ่มยั่วๆจ้า ใครยั่วกันอ่ะจิ้มจุ่ม